ใน อี พี ที่ผ่านๆมานะครับผมพูดถึงเทคนิคที่เป็นหัวใจในการทำคอนเทนต์อย่างเช่นการดำเนินเรื่องการหาไอเดียในการทำคอนเทนต์วิธีการสร้างคอนเทนต์ต่างๆไปหมดแล้วมาถึงเทคนิคใน อี พี นี้ครับนั่นคือเรื่องของดนตรีประกอบดนตรีประกอบนะครับเป็นเหมือนอุปกรณ์เสริมที่เราจะตกแต่งเข้ามาเพื่อทำให้วิดีโอคอนเทนต์ของเรามีพลังในการสื่อสารมากขึ้นซึ่งเรื่องของดนตรีประกอบเป็นคำถามยอดฮิตอย่างหนึ่งครับที่ผมได้รับมาเยอะที่สุดคำถามหนึ่งเกี่ยวกับการทำวิดีโอคอนเทนต์นั่นคือการมีดนตรีประกอบจำเป็นไหมและมันช่วยเสริมผลงานของเราได้จริงไหมซึ่งกูรูในการทำไวรัลบางคนนะครับอาจบอกว่าไม่จำเป็นเลยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยแต่ส่วนตัวสำหรับผมผมตอบว่ามันช่วยครับแต่มันไม่ได้ช่วยจากศูนย์ขึ้นมาให้เป็นสิบนะครับแต่มันสามารถช่วยจากแค่แปดหรือเก้าให้มาเป็นสิบได้หรือมันอาจช่วยจากหกหรือเจ็ดให้มาเป็นแปดหรือเก้าได้ซึ่งแปดหรือเก้าหรือหกหรือเจ็ดนะครับที่ผมหมายถึงนั่นคือคุณภาพคอนเทนต์หรือไม่ว่ายังไงนะครับคุณภาพคอนเทนต์ต้องมาก่อนเรื่องของดนตรีประกอบดนตรีประกอบก็ตรงตามชื่อของมันเลยครับว่ามันคือส่วนประกอบแต่ไม่ใช่ส่วนสำคัญเท่ากันกับคอนเทนต์และที่สำคัญมากๆคือดนตรีประกอบจะช่วยเสริมคอนเทนต์ได้ก็ต่อเมื่อคุณจับวางดนตรีประกอบให้เหมาะกับผลงานของคุณเท่านั้นผมอยากอธิบายแบบนี้ครับว่าภาพและเสียงในการเล่าเรื่องของวิดีโอคอนเทนต์คือสิ่งที่กำลังอธิบายให้คนดูเกิดการคิดตามในแง่ของหลักการเหตุผลการตีความและนำไปสู่ความรู้สึกแต่ดนตรีประกอบครับทำหน้าที่ที่แตกต่างกันเพราะดนตรีประกอบคือสุนทรียศาสตร์เป็นการสื่ออารมณ์ที่พุ่งออกไปกระทบความรู้สึกของคนฟังโดยไม่ต้องผ่านเหตุและผลใดๆเพราะฉะนั้นถามว่าดนตรีประกอบสำคัญไหมผมคงไม่ตอบว่ามันสำคัญที่สุดแต่มันคือตัวแปรที่ช่วยเสริมให้งานเราดีขึ้นที่สุดหรืออย่างที่ผมบอกไปครับว่าจากแปดหรือเก้าให้ขึ้นมาเป็นสิบได้แต่ไม่ใช่จากศูนย์ให้ขึ้นมาเป็นสิบทีนี้วิธีการหาดนตรีประกอบให้เหมาะสมกับผลงานของเราครับคีย์คือหาดนตรีประกอบที่เป็นโทนความรู้สึกเดียวกันกับคอนเทนต์ที่เรานำเสนอยกตัวอย่างอย่างเช่นเพลงชาติไทยนะครับ เพลงชาติไทยถูกสร้างดนตรีประกอบออกมาจากโจทย์ที่ว่าทำให้คนในชาติรู้สึกปลุกใจฮึกเหิมจังหวะดนตรีประกอบจึงเป็นในลักษณะค่อนข้างเร็วตามคำร้องที่ปลุกใจเครื่องดนตรีที่ใช้ก็จะเป็นกลองที่ให้จังหวะฮึกเหิมเข้ามาผสมตรงกันข้ามครับเพลงชาติสหรัฐอเมริกา คีย์ของการทำดนตรีประกอบของเพลงชาติสหรัฐอเมริกา คือต้องการทำให้คนในชาติเกิดความรู้สึกซาบซึ้ง เพลงชาติของพวกเขาจึงเน้นจังหวะช้า เครื่องดนตรีในเพลงก็จะเป็นลักษณะ grand orchestra เครื่องดีดที่ให้ความรู้สึกตามคำร้องที่ไพเราะในเพลง หรือมาที่ตัวอย่างการเลือกดนตรีประกอบของผมก็ได้นะครับ ถ้าผมทำวิดีโอคอนเทนต์ที่อยากทำให้คนดูรู้สึกตื่นเต้น ยิ่งใหญ่อลังการสร้างแรงบันดาลใจ ผมก็จะหาดนตรีประกอบที่เป็น Epic Music ที่ให้ความรู้สึกฮึกเหิม เข้ามาช่วยเสริมภาพและเสียงที่ผมมีอยู่ เพื่ออัพความรู้สึกร่วมกับผลงานของผมไปอีกสเกลหนึ่ง ทุกความกระหายในสิ่งดีงามของคุณ มันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่เราเคยเชื่อ เช่นเดียวกับบุคคลในอดีตที่เคยทำให้เราเห็น ความกล้าในสิ่งดีงามทำให้เราปลดแอกจากความเชื่อของโลกใบเก่า สู่โลกที่ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเราหยุดที่จะสร้างสรรค์แล้วจมอยู่กับความคิดแบบเดิมๆ พวกเราก็ยังอยู่ในโลกใบเดิม โลกที่เราต่างบ่นถึงปัญหามากมายของมัน แต่ไม่เคยลงมือคิดที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นอย่างที่เราต้องการ หรืออย่างเช่น ถ้าผมจะทำวิดีโอคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ความรู้สึกซาบซึ้ง หรือเรื่องของความสัมพันธ์ ผมก็จะหา sound ที่ใช้เครื่องดนตรีที่เป็นเปียโน ไวโอลิน เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็จะช่วย up ความรู้สึกของคนดูต่อผลงานของเราได้อีกสเกลหนึ่ง
แขกคนหนึ่งที่เขามาทุกปีเนี่ยพอดีพี่สาวจะช่วยขายของทุกปี แขกคนนั้นก็ถามว่าพี่สาวไปไหน พี่ก็เลยบอกว่าอ๋อพี่สาวเสียไปแล้วนะคะเขาก็ร้องไห้ยืนร้องไห้เลย แล้วเขาก็ เอาเงินมาให้พี่แล้วก็บอกว่า คราวหน้าที่ยูเนี่ยไปไหว้ศพนะยูช่วยซื้อดอกไม้ไปวางที่หน้าหลุมศพที แล้วในกระดาษเขาก็เขียนมาให้ว่าฝากวางกระดาษใบเนี้ย ด้วยนะ ในกระดาษเขียนว่าให้ชองนะ คนที่เป็นคนที่จิตใจสวยงามที่สุดที่ผมได้เคยเจอ แล้ววันนั้นเนี่ยพี่แบบยืนร้องไห้ทำไมเราถึงไม่ให้คุณค่ากับคนแบบนี้ในชีวิตนี้มากกว่านี้ทำไมเราถึงสร้างอะไร
ซึ่งในหัวข้อของดนตรีประกอบครับ ผมไม่อยากให้คุณเฟรม หรือยึดติดว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น หรือต้องเป็นแบบไหนเท่านั้น หรือต้องมีชุดวิธีการการเลือกแบบนี้เสมอไป เพราะการหาดนตรีประกอบคือสไตล์และลายเซ็น ในเนื้อหาเดียวกัน ผมอาจเลือกดนตรีประกอบแบบหนึ่ง พี่โตอาจเลือกดนตรีประกอบแบบหนึ่ง เจเชตี้อาจเลือกดนตรีประกอบอีกแบบหนึ่ง ซึ่งทุกการเลือกก็จะเสริมสเกลของความรู้สึกและสะท้อนออกมาเป็นลายเซ็นของคนคนนั้น และมันไม่มีผิดหรือถูก แต่จำไว้ว่าคุณต้องเลือกดนตรีประกอบให้ match กับความรู้สึกของเนื้อหาที่คุณอยากนำเสนอให้ได้ก่อน หรือก่อนเลือกดนตรีประกอบทุกครั้ง คุณต้องตอบให้ได้ก่อนเสมอครับว่าเรากำลังนำเสนอเนื้อหาอะไร และเราอยากให้คนดูรู้สึกร่วมกับเราต่อผลงานชิ้นนั้นยังไง และสัญชาตญาณในตัวคุณจะเลือกดนตรีประกอบนั้นออกมาเอง โดยไม่ต้องใช้ความคิดแต่จะใช้ความรู้สึกในการเลือกดนตรีประกอบนั้นในแบบฉบับของคุณเอง